ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งมาจังหวัดแพร่อีกแล้ว ก็มาพักที่เดิมเลยนะคะถ้าอำเภอเด่นชัยนะคะ จังหวัดแพร่เนาะก็ต้องมาพักที่นี่เลยนะคะ ทั้งที่พักโอเคมาก แล้วก็อาหารอร่อยมากนะคะ กาแฟดีมากนะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะตอนนี้หนึ่งลงคลิปของที่นี่ไปแล้วตอนที่กำลังทำนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเสร็จเสร็จแล้วก็ที่เหลืออาจจะมีเพิ่มห้องบ้างเพราะตอนนี้คือห้องแน่นมากโทรจองกันก่อนนะคะ เพราะว่าบริการดีมากเอาใจใส่ลูกค้ามาก ลองดูเห็นไหมดูวิวสักก่อนดูที่ทำใหม่สักก่อนนะคะเดี๋ยวพาชมอีกทีนึงเห็นไหมคะบรรยากาศดีมากเงียบสงบอาหารอร่อย แล้วก็ กลางคืนก็สวยมากเลยนะ แล้วก็แบบว่ามีความเป็น private ด้วยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ชญารีสอร์ทนะคะ อยู่ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ คืนละ ห้าร้อยห้าสิบ พร้อมอาหารเช้านะคะ แล้วก็เครื่องดื่มร้อนให้ด้วยนะคะ อาหารเช้านี่คือมีสองอย่างเลยนะ มีทั้งข้าวต้มไข่กระทะเลยนะคะ และส่วนเครื่องดื่มร้อนนะคะ ก็บาเลต้ามาชงเลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหารในนี้เลยกินเบ็ดเสร็จครบครันนะคะ มีเครื่องดื่มขายให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องไปดิ้นรนไหนไกลนะคะ ส่วนถ้าอยากได้นอกเหนือจากนี้ก็อยู่ในพื้นที่ที่เซเว่นสามารถมาส่งได้ด้วยเช่นกันนะคะ ที่นี่นะคะค่อนข้างเงียบสงบ private ดีมากเลยนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆนะคะ ลมเย็นแล้วก็มีพื้นที่ให้นั่งพักผ่อนด้วยนะคะ ไม่วุ่นวาย ไม่มีเสียงรถรบกวน ไม่มีเสียงอะไรรบกวนที่นอนนอนสบาย มาดูนะจ๊ะ ในห้องนั้นหนึ่งก็ทำรีวิวกับคลิปอันเดิมไว้อยู่แล้วนะคะ ไปดูที่นั่นอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะดูเรียบร้อยกว่านี้ อันนี้คือหนึ่งทำตอน ตอนจะกลับตอนจะกลับแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบที่นอนที่แบบ นิ่มมาก อันนี้คือติดใจจริงๆที่นอนอะนอนสบายจริงๆผ้าห่มหมอนทุกอย่างคือนิ่มมากเลยนะคะ นอนหลับสบายมาก อันนี้คือเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามาพักผ่อนจริงๆ อันนี้พูดตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว เพราะก็ confirm เลยว่าที่นอนเขา เยี่ยมมาก คือคัดสรรมาแบบอย่างดีมากๆเลยนะคะ ผ้าม่านเอยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ห้องนี้กว้างมาก กว้างมากเลยนะคะ ห้องน้ำก็กว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยว มีความไม่เรียบร้อยเพราะว่า เราพักแล้ว ห้องน้ำก็จะกว้างมากเลยนะคะ ภายในห้องนะคะดูสิคะคุ้มราคามากเลยนะคะ มีทั้งโซฟา มีปลั๊กให้ด้วยนะคะ มีต่อสาย ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ มีตู้เย็นก็ขนาดคือขนาดโอเคเลย กระจกขนาดใหญ่ที่เราสามารถส่องได้ทั้งตัวเลยนะคะ แต่งตัวฉิวสวย และนี่ก็เป็นรายละเอียดของอาหารเช้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ชัดเจนไม่ต้องกลัวนะคะ มาพักคนเดียวก็ได้อาหารเช้าสองชุดนะน่ามีเมนูเครื่องดื่มและอาหารนะคะ บริการเสิร์ฟได้ถึงห้องเลยนะจ๊ะ หรือจะไปนั่งชิลๆที่ร้านก็ได้นะจ๊ะ และนี่ก็หน้าตาอาหารเช้าของเรานะคะ และขอบอกว่าที่นี่ก็เน้นคุณภาพอาหารค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกมาพัก แต่แค่อยากมานั่งกินกาแฟชิลๆนะคะ ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ and restaurant เหมือนกันนะคะ เปิด เจ็ดโมงถึงสองทุ่มนะคะ มาทานกาแฟนั่งชิลๆได้ ทานอาหารได้นะจ๊ะ มาแวะพักรถแวะพักผ่อนนะคะ หรือจะมานั่งสายชิลคุยกันถ่ายรูปนะคะ ก็มานะจ๊ะ ทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ มีป้ายมีไฟบอกเข้ามาตลอดทางนะจ๊ะ แล้วก็จอดรถสามารถจอดได้ที่หน้าห้องเลยนะคะ ถนนภายในก็กว้างขวางนะคะ สะดวกสบายค่ะ ที่พักหลักร้อยครบจบที่เดียวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ จะได้เข้ามาดูคลิปดีๆอีกนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย